วันนี้เราจะมาดูความหมายของดวงดาวนะครับในทางโหราศาสตร์ด้วยความหมายในหน้าไพ่คำโหราไปดูกันเลย สำหรับไพ่คำโหราหรือว่าไพ่ช่วยจำก็จะประกอบไปด้วยไพ่ที่รวบรวมคำศัพท์นะครับที่เราใช้ในการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยนะครับไว้ถึง108คำเราจะมาดูเกี่ยวกับความหมายของดวงดาวเดี๋ยวเราจะมาแยกไพ่ที่เป็นดวงดาวออกมาก่อนนะครับ จะมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวทั้งหมด 28 ใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายแต่ละใบนะโดยสัญลักษณ์ก็จะเป็นเลขไทยแบบนี้นะครับเลข1ก็คือดาวอาทิตย์ธาตุไฟมีกำลัง6ยศศักดิ์รักเกียรติศักดิ์ศรีเฉลียวฉลาดกล้าได้กล้าเสียราชสีห์ 6กำลังพระอาทิตย์นะครับ ราชการเกียรติยศชื่อเสียงทิฏฐิมานะแข่งดี 2ดาวจันทร์ธาตุน้ำมีกำลัง15อ่อนโยนอ่อนไหวสวยงามจินตนาการเสน่ห์มายานางฟ้า 3ดาวอังคารธาตุลมมีกำลัง8เข้มแข็งใจกล้านักต่อสู้มุทะลุขยันอาวุธกระบือ 8กำลังพระอังคารต่อสู้ปราบปรามแตกหักผ่าตัดขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ทันตั้งตัวฉับไว 3อังคารเล็กสำหรับอังคารเล็กนี่ก็จะใช้ในการพยากรณ์เลข7ตัวนะครับ ในตรงฐานบวกนะครับถ้าได้เลข3ก็จะคืออังคารเล็กนะครับพระอังคารเล็กอุบัติเหตุวิวาทคดีความปราบปรามหงุดหงิด 4ดาวพุธ ธาตุน้ำมีกำลัง17วาจาเฉียบแหลมความจำดีการศึกษาเอกสารข้อมูลช้าง 4พุธเล็กพุธเล็กก็จะใช้ในเลข7ตัวเหมือนกันนะครับตรงฐานรวมฐานที่4นะครับ17กำลังพระพุธ สื่อสารเจรจาค้าขายสิ่งพิมพ์ข้อมูลข่าวสาร 5ดาวพฤหัสธาตุดินมีกำลัง19ปัญญาบริสุทธิ์เมตตารอบรู้ศาสตร์ต่างๆศาสนาฤาษี 5ดาวพฤหัสเล็กก็จะอยู่ฐานรวมของเลข7ตัว4ฐานนะครับฐานที่4นะครับ พฤหัสบดีเล็กนะครับเลข5การศึกษาศาสนาศีลธรรมยุติธรรมการกุศลระยะสั้น 19กำลังพฤหัสบดีการศึกษาศาสนายุติธรรมโครงการระยะยาว 6ดาวศุกร์ธาตุน้ำมีกำลัง21ศิลปะทุกแขนงกิเลส ความบันเทิงเริงลม การเงินโค 21กำลังพระศุกร์การเงินศิลปะทุกแขนงบันเทิงเริงลม7ดาวเสาร์ธาตุไฟมีกำลัง10ทุกร้อน คุณคิดระแวงอาฆาตติษยาลี้ลับพัดภาคโลกส่วนตัวกสิกรรมเสือ 7พระเสาร์เล็กโทษทุกข์ขมขื่นของเก่าคดีอุบัติเหตุ 10กำลังพระเสาร์โทษทุกข์ขมขื่นรอคอยของเก่าโลกลุงลัง 20พระเสาร์กำลังสองโทษทุกข์เจ็บป่วยพัดภาคคดีความ 9 พระเกศจิตวิญญาณ สมาธิภาวนาลี้ลับอย่างรู้ขาดขาดเกินเกิน เลข0นะครับดาวมฤตยูคิดค้นริเริ่มโลกส่วนตัวสูงลี้ลับวุ่นวายสับสน 11 ราชาโชคสะดวกง่ายได้รับการช่วยเหลือมาเป็นคู่คู่ได้ซ้ำเสียซ้ำ 8 ดาวราหูธาตุลมมีกำลัง 12 มัวเมา ลุ่มหลงพลิกแพงเล่ห์เหลี่ยมถือดีดื้อดึง นักเลงผีขโมด 12 กำลังพระราหูมัวเมาลุ่มหลงนักเลงผิดกฎหมายศีลธรรมประเพณีอันดีงามนะครับ 13 มหาอุดสูงส่งเปลี่ยนแปลงพลิกผันผ่าตัดปากเสียงแตกแยก 14 จักรพรรดิการต่อสู้ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงความสำเร็จคดีความ 15 กำลังพระจันทร์อ่อนไหวเจ้าเสน่ห์ต่างประเทศคมนาคมบริการ 16 โสรสมงคลมีโชคลาภมรดกบารมีเก่าชีวิตไม่อับจน 18 มหาจักรพรรดินะครับการต่อสู้ใช้อำนาจความรุนแรงทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงคดีความครับนี่ก็คือความหมายทั้งหมดของดวงดาวนะครับที่ใช้ในการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยนะครับโดยได้มีคำจำกัดความง่ายๆสั้นๆกระทัดรัดสเหมาะกับการพกพาไว้ในการ์ดหรือว่าไพ่ช่วยจำคือไพ่คำโหราชุดนี้นั่นเองนะครับไว้พบกันคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ